เวลาแห่งการปฏิบัติธรรม เป็นเวลาที่มีคุณค่า อย่างมหาศาล เพราะว่า เราจะได้ทำใจหยุด ใจนิ่ง แสวงหาอริยมรรค เส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวเท่านั้น ที่จะนำเรานะให้เข้าถึง พระธรรมกายภายใน เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ที่ทำให้หลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งหลาย ปัจจุบันนี้นะ มวลมนุษยชาติส่วนใหญ่ ยังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตว่า เกิดมาทำไม อะไรคือสิ่งที่ชีวิต ต้องแสวงหา เมื่อมีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรม ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ชีวิต จึงตกอยู่ในท่ามกลาง กระแสแห่งความทุกข์ เหมือนถูกตรึงไปด้วยเครื่องพันธนาการ ที่ไม่สามารถ คลายออกได้ แต่เมื่อไรก็ตาม ที่ได้ลงมือปฏิบัติธรรม ก็จะเข้าใจชีวิต และมุ่งทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้ไปสู่เป้าหมาย คืออายตนะนิพพานกันทุกคน มีบทสรรเสริญพุทธคุณ ในพุทธชัยมงคลคาถา ที่ท่านผู้รู้ ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า อุกขิตขคคมติหัตถสุทธารุณันตัง ทาวันติโยชนปถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ พระผู้มีพระภาคเจ้า จอมมุนี ทรงใช้ฤทธิ์ทางใจ ให้เป็นอิทธาภิสังขาร ทรงชนะ องคุลิมาน ผู้แสนโหดเหี้ยม ร้ายกาจ มีฝีมือฉกรรจ์ ถือดาบวิ่งไล่พระองค์ สิ้นทางสามโยชน์ ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่าน เรื่องของพระองคุลิมาลนี้เนะ เราคงจะพอจำกันได้ เพราะมีสาระ และแง่คิดมุมมอง ที่น่าศึกษา แล้วก็เอามาเป็นอุทาหรณ์ สอนใจได้ดีทีเดียว ในครั้งนี้ หลวงพ่อจะขอนำมาเล่า โดยตัดเอามาบางตอนที่พระอรรถกถาจารย์ ได้กล่าวเอาไว้ จะได้เป็นการเพิ่มเติม ศรัทธาปสาทะ ในพระบรมศาสดา ว่าแม้องคุลิมาน ที่คนทั้งเมืองเกรงขาม ได้ยินเพียงชื่อก็ขนลุกขนพองแล้ว แต่ก็ยอมแพ้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า กลับจิต กลับใจมาบวช จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เดิมที ท่านองคุลิมาน เป็นบุตรพราหมณีมันตนี ซึ่งเป็นภรรยาของปุโรหิต เกิดในฤกษ์ของดาวโจร บิดาจึงคิดจะฆ่าลูกตั้งแต่แรกเกิด เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม แต่พระราชาน่ะทรงให้เลี้ยงเอาไว้ พร้อมกับตั้งชื่อทารกว่า อหิงสกกุมาร เมื่อเจริญวัยขึ้น มารดาบิดา ได้ส่งไปศึกษา ศิลปวิทยาที่เมือง ตักกศิลา เนื่องจากประพฤติตนดี จึงเป็นที่รักของอาจารย์ แต่ก็ถูกลูกศิษย์คนอื่นๆใส่ความ ว่าอหิงสกกุมาร ดีแต่ต่อหน้าอาจารย์ พอลับหลังก็เกะกะเกเร อาจารย์ ได้ฟังบ่อยๆจึงคิดจะกำจัด โดยการสั่งให้ไปฆ่ามนุษย์ เอานิ้วมือมาหนึ่งพันองคุลี แล้วจึงจะสอนวิชา ที่จะทำให้สำเร็จเป็นเจ้าโลก แม้เป็นคนฉลาด แต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจ คิดแต่จะเรียนวิชาอย่างเดียว จึงเข้าป่านะไปดักฆ่ามนุษย์ แล้วก็ร้อยนิ้วมือเป็นพวงมาลัยคล้องคอ ชาวบ้านจึงตั้งฉายาว่า องคุลิมานโจร ใครได้ยินชื่อนี้ ก็เป็นขวัญหนีดีฝ่อไปตามๆกัน พวกชาวบ้าน จึงพากันไปร้องทุกข์ ต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ฝ่ายนางพรามณีผู้เป็นมารดา รู้ว่า ลูกชายสุดที่รักของตนจะถูกฆ่า ด้วยความรักลูก นางจึงตัดสินใจเดินทางออกนอกเมืองตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อไปบอกข่าวให้ลูกหนีไป ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูสัตว์โลก ทรงเห็นองคุลิมาน ปรากฏในข่ายพระญาณ แล้วทรงทราบต่อไปว่า องคุลิมานนี่แหละ จะเป็นอสีติ มหาสาวกองค์สุดท้ายของพระองค์ เช้าวันนั้น จึงเสด็จไปหาองคุลิมาน ขณะนั้น องคุลิมาน กำลังเงื้อดาบ วิ่งไล่มารดา หมายจะตัดนิ้วมือให้ครบหนึ่งพัน เพราะได้มาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระบรมศาสดาทรงทราบว่า องคุลิมานกำลังจะทำมาตุฆาต จึงแสดงพระองค์ในระหว่างคนทั้งสอง ทำให้องคุลิมาน เบี่ยงเบนความสนใจ วิ่งเข้าใส่พระพุทธองค์ทันที พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร ทำให้องคุลิมานไม่อาจวิ่งตามได้ทัน ทั้งที่พระองค์ทรงเสด็จไปตามปกติ ในอรรถกถา ท่านได้พรรณนาเอาไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบันดาลให้แผ่นดินเป็นลานใหญ่ข้างหน้า แล้วก็ทรงประทับอยู่กลางลานนั้น ส่วนองคุลิมานอยู่ที่ริมอีกข้างหนึ่ง คิดว่าจะตามให้ทัน ก็วิ่งอย่างเต็มกำลัง แต่พระองค์ก็ทรงก้าวไปตามปกติ แต่ไปปรากฏพระองค์อยู่อีกด้านหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบันดาลให้เห็นเป็นแม่น้ำบ้าง เป็นลมบ้าง เป็นเลนบ้าง อยู่ข้างหน้าองคุลิมาล เป็นอย่างนี้ตลอดสามโยชน์ องคุลิมาลก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จึงคิดว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ไม่เคยมีเลย เมื่อก่อน แม้ช้างม้ากำลังวิ่ง รถ กำลังวิ่ง เราก็ยังวิ่งตามได้ทัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เราวิ่งยันสุดกำลัง ยังไม่อาจทันสมณะผู้เดินไปตามปกติได้ คิดดังนี้แล้ว จึงหยุดยืนกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า สมณะหยุด สมณะหยุด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลคิดว่า สมณะศากยบุตรเป็นคนพูดจริง แต่สมณะรูปนี้เนี่ย เดินไปอยู่แท้ๆ กลับพูดว่า เราน่ะหยุดแล้ว จึงตะโกนถามไปว่า ดูก่อนสมณะ ท่านกำลังเดินไปอยู่ ยังกล่าวว่าหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด ที่ท่านกล่าวกับข้าพเจ้าผู้หยุด ผู้หยุดแล้ว ว่าไม่หยุด การหยุดของท่านน่ะเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ายังไม่หยุดเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนองคุลิมาล เราน่ะวางอาชญาในสรรพสัตว์ได้แล้ว จึงชื่อว่าหยุดแล้ว ส่วนท่านน่ะไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลาย ชื่อว่ายังไม่หยุด ถึงแม้ว่าท่านหยุดในบัดนี้ก็ดี แต่ท่านก็จะต้องวิ่งต่อไปในอบายภูมิ ในภายหน้า องคุลิมาลได้ฟังดังนั้นก็คิดว่า เห็นทีสมณะนี้น่ะ คงเป็นใหญ่ในโลก ทรงเสด็จมาโปรดเรา จึงทิ้งดาบลงในเหว แล้วทูลขอบรรพชากับพระองค์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด เพียงเท่านั้น เพศฆราวาสก็ได้หายไป ไตรจีวรและอัฐบริขาร ได้ปรากฏกับท่านทันที เพราะท่านได้สั่งสมบุญในส่วนนี้มา จากนั้น ก็ตามเสด็จพระองค์กลับไปยังวัดพระเชตวัน ทางด้านพระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงเสด็จออกจากพระนครสาวัตถี ด้วยขบวนม้า ประมาณห้าร้อย เสด็จเข้าไปในพระอาราม เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลถึงพระราชกรณียกิจ ที่จะต้องไปปราบองคุลิมาล พระพุทธเจ้าตรัสว่า มหาบพิตร ถ้ามหาบพิตรพึงทอดพระเนตร เห็นองคุลิมาล ผู้ปลงผม และหนวดเครา ครองผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ประพฤติพรหมจรรย์ มหาบพิตรจักพึงทำอย่างไรกับเขา พระเจ้าปเสนทิโกศลตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันพึงไหว้ พึงลุกรับ พึงเชื้อเชิญด้วยอาสนะ พึงบำรุงด้วยจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ และกิลานเภสัชบริขาร หรือพึงจัดการรักษา คุ้มครองป้องกันอย่างเป็นธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่องคุลิมาลนั้นเป็นคนทุศีล มีบาปธรรม จะมีความสำรวมด้วยศีลเห็นป่านนี้เชียวหรือ พระองค์ทรงชี้นิ้วไปทางท่านพระองคุลิมาล ซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกล พร้อมตรัสบอกว่า มหาราช นั่นไง องคุลิมาล พระราชาทรงตกพระทัย มีพระโรมชาติชูชัน เหล่าทหารที่ติดตามถึงกับขนลุกชูชัน สะดุ้งหวาดหวั่นไปตามๆกัน พระบรมศาสดาตรัสว่า อย่าทรงกลัวเลยมหาบพิตร องคุลิมาล เป็นผู้ไม่มีภัยต่อใครๆอีกต่อไปแล้ว เมื่อพระราชาทรงหายกลัว ก็เสด็จเข้าไปสนทนากับพระเถระว่า ท่านผู้เจริญ ขอพระผู้เป็นเจ้า จงบำเพ็ญสมณธรรมเถิด ข้าพเจ้าจักทำความขวนขวายในปัจจัยสี่ แก่พระผู้เป็นเจ้าเอง ตรัสเสร็จก็ทรงเปลื้องผ้าคาดเอว ออกถวายแก่พระองคุลิมาล พระราชาได้ชมเชยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริงหนอ ที่พระพุทธองค์ทรงทรมานองคุลิมาลได้ ทรงยังบุคคลที่ใครๆหวาดกลัวนะให้สงบไม่ได้ ให้สงบได้ ทรงยังบุคคลที่ใครๆหยุดไม่ได้ ให้หยุดได้ เพราะว่าหม่อมฉันนั้นไม่สามารถ จะทรมานองคุลิมาลได้แม้ด้วยอาชญา แต่พระพุทธองค์ทรงทรมานได้ โดยไม่ต้องใช้ศาสตรา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันดีพระทัย จะขอทูลลาไปในบัดนี้ ว่าแล้วก็เสด็จจากไป เห็นไหมจ๊ะ ว่าการที่บุคคลคนหนึ่ง จะมีวิถีชีวิต ที่สมบูรณ์ทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก กว่าชีวิตจะก้าวข้ามพ้นอุปสรรคจากความทุกข์ ไปสู่ความสุขอันเป็นอมตะนิรันดร์ได้นั้นน่ะ บางครั้งก็อาจจะเคยก้าวพลาด จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ต้องอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นประทีปเอกของโลก ชีวิตถึงจะก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางได้ อย่างถูกต้องและปลอดภัย และนั่นก็เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ อีกอย่างหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงทำให้พระองคุลิมาลหยุดได้ จนกระทั่ง ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหมั่นฝึกใจ ให้หยุดให้นิ่งกันนะจ๊ะ จะได้บรรลุธรรมกันทุกๆคน มาเล่าอย่างย่อๆ ให้ลูกๆทุกคนได้รับฟังกัน พอที่จะเป็นเครื่องเจริญพุทธานุสติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรร กาย เจดีย์